วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง บายครูอุ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องการปฏิบัติตนตามหน้าที่กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนจำแนกการปฏิบัติตนตามหน้าที่ของตนเองได้ ในวันนี้นะคะ ครูมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วิชาหน้าที่พลเมืองการปฏิบัติตนตามหน้าที่ การปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จะมีความมั่นคงและสร้างสังคมให้มีความสงบสุขได้นั้น เกิดจากการที่ประชาชนในชาติต้องมีความตระหนักและปฏิบัติตามสถานภาพ ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตน ในฐานะที่เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ และจะต้องไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะ เรามาดูหน้าที่กันค่ะ หน้าที่ก็คือหมายถึงสิ่งที่บุคคลต้องปฏิบัติหรืองดเว้นการปฏิบัติ ได้แก่หน้าที่ในการดำรงรักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมาย และสืบสานศิลปวัฒนธรรมของชาติ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ต่อมาความรักชาตินะคะ ความรักชาติก็คือได้แก่ การศึกษาอดีตความเป็นมาของชาติไทย สอดส่องป้องกันภัยที่มากระทบความมั่นคงของชาติ ภาคภูมิใจนะคะในความเป็นไทยและนิยมไทย มีความสามัคคี เสียสละเพื่อส่วนรวม และยกย่องให้เกียรติ รักษาวัฒนธรรมไทยยึดมั่นศาสนา ถือว่าเป็นการนำหลักคำคำสอนของศาสนามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเราด้วย ต่อมาเรามาดูหน้าที่ในการปฏิบัติตามค่านิยมที่ดีงามนะคะ ในเรื่องของการมีวินัยในตัวเอง ต่อมาเรามาดูคำว่าค่านิยมนะคะ ค่านิยมก็คือสิ่งที่สังคมปลูกฝังให้สมาชิกของสังคมยึดถือเป็นเป้าหมายในการดำเนินชีวิตนะคะ ซึ่งในสังคมของเรานั้นก็อาจจะประกอบไปด้วยการมีระเบียบวินัย ก็คือกฎเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นหลักปฏิบัติสำหรับหมู่คณะ เป็นสิ่งที่ช่วยควบคุมให้บุคคลปฏิบัติตามข้อตกลงของสังคมนั้นๆ ซึ่งมีค่านิยมที่ส่งเสริมให้เกิดการมีวินัย ซึ่งอันได้แก่ความซื่อสัตย์ ความขยันอดทน ความใฝ่เรียนรู้ ความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ และการยอมรับผลของการกระทำของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตทุกอย่างเราก็จะต้องดำเนินไปในทางที่ถูกต้องนะคะ และต้องมีระเบียบวินัยในการที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ตัวของเราเองนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะในสังคมของเรานะคะไม่ว่าเราจะไปที่โรงเรียนหรือช่วยเหลือบุคคลรอบข้างนะคะเราสามารถปฏิบัติได้นะคะซึ่งมันเป็นหน้าที่ที่ทุกคนในสังคมนะจะต้องปฏิบัติและหวังว่าเด็กๆทุกคนนะคะจะนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้และปฏิบัติกับตนเองในสังคมและในการอยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่นได้ค่ะ
นี่นี่เธอได้ลองเข้าโหมดมีวินัยกันหรือยัง เมื่อเช้านะ พอเพลงชาติขึ้นปุ๊บ จากที่ฉันกำลังนั่งนั่งอยู่ ก็กระเด้งขึ้นยืนปั๊บเลยล่ะ แถมแขนนี้เหยียดตรงแนบลำตัว ส่วนเท้าก็ชิดกันอัตโนมัติจนเพลงจบเลย
เข้าเรียบร้อยแล้วละจ้า เมื่อกี้ที่ฉันไปซื้อขนมมา ขาของฉันนะ เดินไปต่อแถวเข้าคิวเองเฉยเลย ในโรงอาหารตอนนี้มีวินัยกันมากๆ ไม่มีการแซงคิวอีกด้วยล่ะ
แถมในโรงเรียนก็สะอาดสะอาดนะ ไม่มีขยะเกลื่อนกลาดเลยสักชิ้นน่ะพอ ซี ซี ซิก Plus พวกเราทุกคนเลยทิ้งขยะลงถังเป๊ะๆตลอด แถมยังแยกประเภทขยะให้ด้วยอีกต่างหากนะ
โหมดวินัยจราจรก็เลิศนะ ฉันไม่ต้องสับสนเรื่องสีของสัญญาณไฟอีกเลย แล้วก็ข้ามถนนตรงทางม้าลายทุกครั้งด้วย แม่ของฉันน่ะชอบโหมดนี้มากๆ เพราะขับรถถูกกฎตลอดเลย
แต่จริงๆเราว่าเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับระเบียบวินัยพวกเนี้ยไม่เห็นต้องใช้ ซี ซี ซิก Plus ช่วยก็ได้นี่นา ถ้าพลเมืองทุกคนตระหนักและให้ความสำคัญ รู้จักฝึกฝน มีจิตสำนึกรับผิดชอบที่ดี เราก็จะมีวินัยและปฏิบัติตามกฎให้ถูกต้องโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ดูคลิปจบแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในหนังสือหน้าที่พลเมืองหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ และ เจ็ดสิบห้า ค่ะ หลังจากนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งวันนี้วันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ สามารถส่งผ่านช่องทาง Facebook ไลน์